ยินดีต้อนรับกลับสู่ The Auto Review แหล่งข้อมูลที่คุณไว้วางใจสำหรับเทรนด์รถยนต์ล่าสุด รีวิวตรงไปตรงมาและทุกสิ่งที่เกี่ยวกับยานพาหนะบนท้องถนน วันนี้เรามีสิ่งที่รับรองว่าจะทำให้ทุกคนต้องหันมามอง ยกคิ้วด้วยความทึ่งและอาจเปลี่ยนความคิดของคุณเกี่ยวกับการเดินทางแบบคอมแพคไปเลย เรากำลังพูดถึง สองพันยี่สิบหก Tricycle RV Camper ยานยนต์ สาม ล้อสุดล้ำแห่งอนาคตที่ผสมผสานความอิสระของมอเตอร์ไซค์ ความสะดวกสบายของรถยนต์และความอบอุ่นของบ้านขนาดจิ๋วเคลื่อนที่ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักผจญภัยโนแมดดิจิทัลหรือแค่คนที่รักยานพาหนะที่ไม่เหมือนใคร เครื่องนี้จะต้องทำให้คุณหลงใหลแน่นอน มาเจาะลึกกันว่าอะไรที่ทำให้ สองพันยี่สิบหก Tricycle RV Camper กลายเป็นหนึ่งในยานยนต์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนี้ ตั้งแต่แรกที่คุณเห็นดีไซน์ภายนอกก็ส่งเสียงแห่งนวัตกรรมทันที ด้านหน้ามีรูปทรงเพรียวลมพร้อมไฟหน้าเลดแบบแมทริกที่ปรับความสว่างอัตโนมัติตามสภาพแสง กระจังหน้าโฉบเฉี่ยวให้ความรู้สึกเหมือนรถต้นแบบที่หลุดออกมาจากอนาคต กระจกบังลมหน้าบานใหญ่ให้มุมมองแบบพาโนรามาทำให้รู้สึกเหมือนนั่งในห้องนักบินจริงๆ ด้านข้างของตัวรถออกแบบอย่างเรียบลื่น เพื่อลดแรงต้านลมกระจกมองข้างพับเก็บได้กลมกลืนกับตัวถังอย่างสวยงาม จุดเด่นคือโครงสร้างภายนอกแบบโมดูลาร์ทำจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์คอมโพสิตน้ำหนักเบา ทำให้ตัวรถโดยรวมเบาและประหยัดพลังงานมากขึ้น ส่วนท้ายของรถสามารถขยายออกกลายเป็นพื้นที่แคมป์ขนาดย่อมได้เมื่อจอดพัก ไฟท้ายเลดดีไซน์โค้งรับกับส่วนท้ายเพิ่มความรู้สึกหรูหราและทันสมัย การจัดวางล้อสามล้อแบบ สอง ล้อหน้า หนึ่ง ล้อหลัง ช่วยให้การเข้าโค้งมั่นคงและควบคุมได้ง่าย ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ไม่เพียงแค่ดูดี แต่ยังซับแรงกระแทกบนถนนได้อย่างยอดเยี่ยม ตัวรถมีความสูงจากพื้นพอเหมาะทำให้สามารถลุยเส้นทางขรุขระเบาๆได้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับทริปแคมป์หรือการเดินทางสุดสัปดาห์ เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในให้ความรู้สึกเหมือนสตูดิโอขนาดเล็กที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำยุค ภายในห้องโดยสารคือจุดเด่นที่สุดของรุ่นนี้เป็นการผสมผสานระหว่างพื้นที่กระทัดรัดกับความหรูหราได้อย่างลงตัว แผงคอนโซลหน้ามีหน้าจอดิจิทัลเต็มความกว้าง แสดงข้อมูลการขับขี่การนำทางและพลังงานแบบเรียลไทม์พวงมาลัยดีไซน์มินิมอลมาพร้อมปุ่มสัมผัสและระบบสั่นตอบสนอง ส่วนเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังวีแกน นุ่มสบายและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ระบบไฟภายในสามารถปรับเปลี่ยนสีได้กว่า สามสิบ โทนตามอารมณ์วัสดุในห้องโดยสารให้สัมผัสระดับพรีเมียม มีทั้งพื้นผิวนุ่มโลหะปัดด้าน และพื้นวัสดุทนต่อรอยขีดข่วนและทำความสะอาดง่าย ตำแหน่งการนั่งของคนขับถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ให้ทัศนวิสัยกว้างและชัดเจน ด้านหลังห้องขับคือ โซนแคมป์ที่แปลงร่างได้อย่างอัจฉริยะสามารถปรับจากห้องนั่งเล่นเป็นที่นอนสำหรับสองคนได้ในไม่กี่ขั้นตอนเตียงพับได้พร้อมฟูกเมมโมรี่โฟม และยังมีมุมครัวขนาดเล็กพร้อมเตาไฟฟ้า อ่างล้างจานและตู้เย็นขนาดกระทัดรัดพื้นที่เก็บของถูกซ่อนไว้อย่างชาญฉลาดใต้พื้นและตามผนัง ทำให้จัดเก็บของใช้ได้มากโดยไม่เกะกะ นอกจากนี้ยังมีห้องน้ำขนาดเล็กพร้อมโถสุขภัณฑ์พับได้และฝักบัวขนาดกระทัดรัด ซึ่งถือว่าหาได้ยากใน อาร์ วี ขนาดเล็ก กระจกหน้าต่างเป็นแบบสองชั้นกันความร้อน หลังคาติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพื่อชาร์จแบตเตอรี่ของแคมป์ ช่วยให้คุณสามารถอยู่แบบ off-grid ได้หลายวัน นอกจากนี้ยังมีระบบฟอกอากาศและควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ เพื่อให้ภายในเย็นสบายตลอดเวลา ทางด้านเทคโนโลยี สองพันยี่สิบหก Tricycle RV Camper มาพร้อมฟีเจอร์อัจฉริยะมากมายสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเพื่อควบคุมไฟฟ้า อุณหภูมิและตรวจสอบแรงดันลมยางผ่านแอปพลิเคชัน มีระบบ Wi-Fi ในตัวพอร์ต ยู เอส บี-C หอลายจุด และช่องจ่ายไฟ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ สำหรับโน้ตบุ๊กหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็ก ระบบ Infotainment รองรับคำสั่งเสียง การควบคุมด้วยท่าทางรวมถึงเชื่อมต่อ CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย มาดูด้านสมรรถนะกันบ้างรุ่นนี้ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดไฟฟ้ารุ่นใหม่ เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ สาม สูบทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวม หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้าถึงแม้จะไม่มากนักแต่ด้วยน้ำหนักที่เบาทำให้การขับขี่รู้สึกแรงและว่องไว อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ แปดจุดห้า วินาที ซึ่งถือว่าดีเยี่ยมสำหรับรถสไตล์ อาร์ วี แบบนี้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงระบบเกียร์อัตโนมัติจะสลับโหมดขับเคลื่อนไฟฟ้าและไฮบริดอย่างชาญฉลาดเพื่อประหยัดพลังงาน ในโหมดไฟฟ้าล้วนสามารถวิ่งได้ราว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง และเมื่อรวมระบบไฮบริดระยะทางรวมสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ หกร้อย กิโลเมตร ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ Dual Suspension ส่วนด้านหลังใช้โช้คอัพปรับอัตโนมัติ ให้ความนุ่มนวลแม้บนถนนขรุขระพวงมาลัยไฟฟ้าตอบสนองไวระบบเบรกแบบ Regenerative ช่วยชาร์จพลังงานกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ในขณะเบรก และยังช่วยเพิ่มความปลอดภัยมีโหมดการขับขี่ให้เลือก สาม แบบคือ Eco Normal และ Sport ปรับแรงบิดการควบคุมและความแข็งของช่วงล่างตามสไตล์ที่ต้องการ ด้านความปลอดภัยรถรุ่นนี้มาพร้อมระบบช่วยขับขั้นสูงครบชุด เช่นระบบช่วยให้อยู่ในเลน Cruise Control อัตโนมัติระบบเตือนมุมอับการเตือนการชนและเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติรวมถึงกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อความสะดวกในการจอดและเลี้ยวในพื้นที่แคบ สำหรับราคารุ่นพื้นฐานเริ่มต้นที่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน ดอลลาร์มาพร้อมฟีเจอร์หลักและระบบไฮบริด รุ่น Adventure ราคาอยู่ที่ราว สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ดอลลาร์ เพิ่มระบบกันสะเทือนแบบออฟโรด แผงโซลาร์เซลล์ และอุปกรณ์แคมป์ครบ ส่วนรุ่นท็อปพรีเมียมลักราคาอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสี่พัน ดอลลาร์มาพร้อมแบตเตอรี่ระยะทางไกลภายในระดับหรูและเทคโนโลยีเต็มรูปแบบ เมื่อเทียบกับ อาร์ วี ขนาดใหญ่ถือว่าคุ้มค่ามากได้ทั้งความสะดวกประหยัดและฟังก์ชันครบในราคาที่เข้าถึงง่าย สรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก Tricycle RV Camper ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถยนต์แต่เป็นไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่มันเหมาะสำหรับคนที่ต้องการอิสระในการเดินทาง ความสะดวกสบายเหมือนอยู่บ้านและความรู้สึกถึงอนาคตขององค์การขับขี่ ดีไซน์ล้ำสมัยสมรรถนะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และเทคโนโลยีครบครันทำให้รถคันนี้เป็นหนึ่งในยานยนต์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดแห่งทศวรรษ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนรักการผจญภัยที่ต้องการบ้านเคลื่อนที่ที่ไม่เหมือนใคร และนั่นคือรีวิววันนี้จาก The Auto Review อย่าลืมกดไลค์ถ้าคุณชอบรีวิวนี้ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆทุกสัปดาห์คอมเมนต์ด้านล่างบอกเราด้วยว่าคุณคิดอย่างไรกับรถสามล้อแห่งอนาคตรุ่นนี้ คุณอยากมีไว้ขับเที่ยวไหม ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับยานยนต์รุ่นต่อไปที่จะเปลี่ยนอนาคตของการเดินทางอีกครั้ง เดินทางปลอดภัยและมีความสุขกับทุกเส้นทางครับ